โอเค สวัสดีครับ อยู่กับอนิเมะฮิเมะเราก็มาอยู่กับคลิปพรีวิวตัวละครเกม GBO กันอีกเช่นเคย วันนี้เราก็จะมาอยู่กับตัวของ Jesta หุ่นฟ้า 2 ดาว cost 600 กันนะครับ Jesta เราก็แน่นอนวันนี้เราต้องมาเล่าประวัติอีกเช่นเดิมนะครับ Jesta นั้นจะเป็น mobile suit ที่อยู่ในโครงการ UC Project หรือว่าโครงการของ Unicorn นั่นเองครับ โดยเจ้าตัวเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็น mobile suit สนับสนุน หรือว่า mobile suit องครักษ์ของยูนิคอร์นครับตามแผนงาน แต่ในเนื้อเรื่องเนี่ยเราก็เห็นแล้วว่าตัวของ Jesta นั้นมันกลับไม่ได้ใช้งานเพื่อเป็นองครักษ์ของยูนิคอร์นเลยครับ เนื่องจากว่าทางของกองทัพสหพันธ์เนี่ยได้มีการปกปิดความจริงครับผมเรื่องที่ Jesta เนี่ยเป็นหุ่นในโครงการ UC Project ของยูนิคอร์นและถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นองครักษ์ของยูนิคอร์นครับ มีการปกปิดความจริงในส่วนนี้เอาไว้ครับผม ถึงแม้ว่าตัวของยูนิคอร์นเนี่ยจะอยู่กับ Wish Foundation แล้วก็ตามสหพันธ์ก็ยังมีแบนชีกับเฟเน็กอยู่ดีครับ ซึ่งตัวของแบนชีก็ไม่มีองครักษ์เป็น Jesta เฟเน็กก็ไม่ได้มีองครักษ์เป็น Jesta ด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งตัวของเฟเน็กเนี่ยถูก Jesta ตามล่าด้วยซ้ำครับ ตัวของยูนิคอร์นก็ยังถูก Jesta ล็อกหัวเอาไว้เลยครับผม ซึ่งก็กลายเป็นว่ายูนิคอร์นถีบหัวส่งไปเลย 1 ตัวนะครับผมไอ้ลูกน้องเวรประมาณนี้นั่นเองครับ มีการปกปิดความจริงในส่วนนี้เอาไว้เพื่อให้ตัวของ mobile suit เนี่ยไปใช้งานโดยที่ไม่ได้ให้เป็นลูกไร่ของยูนิคอร์นนั่นเองครับ ถือว่าแยกงานกันคนละส่วน ซึ่งตัวของ Jesta เนี่ยถูกสร้างมาจำนวนทั้งหมด 12 เครื่องด้วยกันนะครับ แล้วก็ถูกส่งให้กับหน่วยพิเศษของกองทัพสหพันธ์หลากหลายหน่วย ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือหน่วยที่ตามล่าเฟเน็กและหน่วยลาไคล่ามของผบ.ไบรท์นั่นเองครับผม ก็จะมีอยู่ประมาณนี้ โดยตัวของ Jesta เนี่ยจะมีประสิทธิภาพ 90% ของนิวนะครับ และหุ่นตัวนี้เนี่ยยังออกแบบมาเพื่อรองรับการติดตั้งอุปกรณ์เสริมอีกด้วยครับ ซึ่งก็คือเหมือนกับตัวของเจกันดีนั่นเอง อุปกรณ์เสริมต่างๆ สามารถที่จะติดตั้งให้กับมันได้ โดยในตัวของเนื้อเรื่องเนี่ยก็ได้มีการปรากฏตัวของ Jesta Cannon และ Jesta Chesa นั่นเองครับผมจะเป็นตัว Jesta ที่ได้มีการติดตั้งอุปกรณ์เสริมลงไป นั่นคือในตัวของเนื้อเรื่องนะครับ ตามหลักแล้วเนี่ยตัวของ Jesta ยังมีอีกตัวหนึ่งด้วยนะครับ ก็คือเอวัค Jesta นั่นเองครับผมเป็น Jesta รุ่นลาดตระเวน ซึ่งก็ไม่ได้มาปรากฏตัวในส่วนของเนื้อเรื่องนะครับผมก็แปลว่ามันติดตั้งอุปกรณ์อื่นๆได้มากมายเลยนั่นเองครับถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นองครักษ์ยูนิคอร์นในการต่อสู้นั่นเอง ซึ่งหลักๆแล้วหน้าที่ของมันนะครับแต่เดิมทีก็คือการเป็นองครักษ์ของยูนิคอร์นในการต่อสู้เพื่อถ่วงเวลาครับผมไว้ในกรณีที่ยูนิคอร์นในตอนที่เปิดระบบแล้ว ในตัวของระบบ NTD เนี่ยจะมีข้อจำกัดเวลาอยู่ที่ 5 นาทีครับ ซึ่งในช่วงเวลา 5 นาทีนั้นเนี่ยยูนิคอร์นจำเป็นจะต้องต่อสู้กับศัตรูที่เป็น Newtype เพราะว่าระบบ NTD คือการปราบปราม Newtype ตัวของ Jesta จะมีหน้าที่ในการคุ้มกันหุ่นตัวอื่นๆ ไม่ให้เข้าไปยุ่งกับการต่อสู้ และยังมีหน้าที่ในการต่อสู้ก่อนที่ยูนิคอร์นจะเข้าสู่การใช้งาน NTD อีกด้วยครับ แต่สุดท้ายแล้วหุ่นตัวนี้ถูกสร้างขึ้นมาก็ไม่ได้ทำหน้าที่ของมันเลย เนื่องจากสหพันธ์ได้มีการปกปิดความจริงเอาไว้นั่นเองครับ ประวัติของ Jesta ก็จะมีอยู่เท่านี้ เราก็มาดูในส่วน status ในเกมกันเลยดีกว่าเนาะ Jesta จะเป็น mobile suit ที่มีอัตราในการป้องกันที่สูงนะครับ ทั้งการกันกระสุนกัน beam และกัน melee ตัวละครตัวนี้เนี่ยในการต่อสู้จะเน้นอัตราฟันเป็นหลัก อัตราปืนจะค่อนข้างต่ำนะครับ แต่ว่าตัว gameplay ของมันเนี่ยหลักๆ เลยเน้นยิงมากกว่าเน้นฟันซะอีกครับผมในปัจจุบัน เลยกลายเป็นว่าถ้าจะแต่ง custom part เพิ่มอัตรายิงให้กับมันด้วยนะครับ จะดีมากเลย ก็จะเป็นในส่วน status ตัวนี้เนาะต่อมาก็คือในส่วนของ skill ครับ skill หลักๆ เลยก็คือตัวของ Force Inject Maneuver Armor หรือ Resist และ Active Guard นั่นเองครับ ตัวของ Resist ก็คือ Resist อะนะ Active Guard ก็คือ skill ในการกดป้องกันนั่นเองครับ ในเกมเนี่ยมันจะมีหุ่นที่มีโล่แต่ไม่สามารถที่จะกดป้องกันได้จะเป็นจะต้องเอาโล่หันไปรับอย่างเดียว ก็คือเป็นการรับแบบ manual หันกล้องเอาครับ แต่ว่า Active Guard คือ skill ในการกดป้องกันเลยครับ สามารถที่จะป้องกันทุกอย่างได้ ในส่วนนี้จะเป็น Active Guard 80% นะครับผมก็คือ Active Guard Level 2 สามารถที่จะป้องกัน damage ได้ถึง 80%ไม่ว่าจะเป็น damage การโจมตีรูปแบบไหนก็ตามก็คือ ไม่ว่าจะเป็นปืน จะเป็นดาบ จะเป็นอาวุธที่ร้ายแรงแค่ไหนก็ตาม damage จะลดลง 80%เลยครับผมซึ่งถือว่าเป็นเกราะป้องกันที่ดี แต่ถ้าให้พูดตรงๆ ไม่สามารถใช้งานได้หรอกนะครับในปัจจุบันเนี่ย เพราะว่าในตอนที่กดใช้ Active Guard มันเป็นเป้านิ่งในการโจมตีนั่นเองครับ แล้วตัวนี้มีแค่ Resist นะครับ ไม่มี Evade หรือคือมันไม่สามารถที่จะกดดิ้นหลบได้นั่นเอง ในตอนที่เรากด Active Guard เราจะไม่สามารถทำอะไรได้เลยกดดิ้นหลบแก้ทางก็ไม่ได้นั่นเองครับ ค่อนข้างที่จะเสี่ยงอยู่พอสมควร ในปัจจุบันของไลฟ์สดเนี่ยพี่แทบจะไม่ได้กดเลยนะครับผมเพราะมันไม่จำเป็นนั่นเอง พอกดก็เป็นเป้านิ่งเหมือนล่อศัตรู ถ้าเกิดว่าเอาไว้ถ่วงเวลาศัตรูสัก 5-6 ตัวในช่วงสุดท้ายของเกมหรือช่วงเริ่มต้นของเกมเนี่ยมันก็จะมีประโยชน์อยู่ครับผมแปลว่าเราต้องคำนวณดีๆว่าเราตายเราถ่วงเวลาให้กับคนในทีมได้นานกี่วินาทีนั่นเองครับผมก็ถือว่าเป็นของที่ใช้งานได้แบบเฉพาะเจาะจงเกินไปหน่อย ในส่วนของตัว Active Guard เนี่ยมันนับว่าเป็นโล่ก็จริงนะครับแต่มันจะเป็นโล่ในกรณีที่เรากดเท่านั้น ถ้าเกิดว่าเราไม่กดมันจะไม่นับว่าเป็นโล่นะครับหรือคืออีโล่ที่เราเห็นในตัวของ Jesta เนี่ยเป็นเพียงแค่โล่ประดับเท่านั้นศัตรูสามารถยิงใส่โล่เราได้นะครับผมแล้วนับ damage ด้วย ซึ่งถ้าเกิดว่าเราไม่กดใช้งานมันก็ไม่นับว่าเป็นโล่นั่นเองครับเลยกลายเป็นว่าส่วนตัวนะควรจะมีการปรับปรุงว่าต่อให้ไม่กดตัวของ skill เนี่ยอย่างน้อยก็นับให้เป็นโล่ลด damage หน่อยก็ยังดี แต่มันไม่มีนั่นเองครับผมก็ถือว่าเป็นของที่อันตรายอยู่พอสมควรจะต้องใช้ทักษะในการเล่นที่เรียกได้ว่า Active Guard เนี่ยมันต้องรู้จังหวะจริงๆนะครับผมถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้ Active Guard เลยมันก็จะกลายเป็นหุ่นธรรมดาปกตินี่แหละครับโอเคเราก็ไปดูที่ตัว gameplay ของ Jesta กันเลยดีกว่า อาวุธของ Jesta ปกติเนี่ยก็จะเป็นตัวของ beam rifle หลักนะครับ ซึ่งจะมีรูปแบบการยิง 2 รูปแบบก็คือการยิงปกติแบบนี้เพื่อทำ stun ครับ แล้วก็จะเป็นในรูปแบบของการชาร์จยิง ในตัวของตอนที่ชาร์จยิงเนี่ยจำนวนกระสุนจะเสียไปทั้งหมด 3 นัดนะครับผม ซึ่งถ้าเราสังเกตดูดีๆ อันนี้มี 5 นัดใช่ไหมมันต้องยิงไป 3 นัดจะเหลือแค่ 2 นัด จะเป็นแบบนี้ครับ จะเหลือแค่ 2 นัด แล้วถ้าเกิดกระสุนเหลือเท่าไหร่มันก็จะยิงออกไปเท่านั้นในตอนที่เราชาร์จครับ อย่างเช่นตอนนี้เหลือกระสุนอยู่แค่ 2 นัด ถ้าเรายิงไปมันก็จะออกไปแค่ 2 นัดครับ ตามจำนวนกระสุนจริงนะครับ โดยในส่วนของตอนที่ชาร์จยิงเนี่ยจะเป็นการยิงแบบเก็บ stack เอานะครับ ตัวยิงธรรมดายิงเพื่อทำ stun แต่ว่าชาร์จยิงจะเป็นการยิงเก็บ stack สามารถที่จะตัด resist ได้ครับผม ก็คือเจอตัวที่เป็น resist ใช้ชาร์จยิงเอาจะดีกว่า ต่อมาก็คือในส่วนของ Beam Saber melee level 2ฟันได้ 2 ทีนะครับ อาวุธที่3 Vulcan ยิง 20 นัดทำ stun นะครับในจุดนี้ Vulcan ก็ถือว่าดี มัน 20 กว่านัดเลย <laughs> มันก็ 20 นัดนั่นแหละวะ อาวุธต่อไปจะเป็นระเบิดครับ ระเบิด grenade เนี่ยมันจะเป็นระเบิดในการเก็บ stack เหมือนกันนะครับ เราสามารถเอาระเบิดเนี่ยไปปาเพื่อเก็บ stack ได้เห็นไหม2 นัดนะครับทำ stun ได้เลย หรือไม่เราปาไปนัดเดียวกอก Vulcan ก็ได้ครับผม มันเป็นของเก็บ stack เนี่ย Vulcan จะ stun เร็วมากเลยครับ แต่เราก็ไม่ต้องไปพึ่งระเบิดมากมายสักเท่าไหร่นะ อาวุธสุดท้ายครับผมได้แก่ตัวของ missile missile เนี่ย 1 2 3 4 ต้องยิงออกไป 4 นัดนะครับผมถึงจะสามารถทำ stun ได้ และ missile ก็เป็นการเก็บ stack เช่นเดียวกันครับ เรียกง่ายๆว่าตัวของ Jesta เนี่ยอาวุธเก็บ stack เกือบทุกอย่างยกเว้นปืนหลักแบบไม่ชาร์จนั่นเองครับผมรูปแบบการเล่นของ Jesta ก็แล้วแต่นะครับว่าจะเข้าระยะประชิดได้หรือไม่ได้ ถ้าเข้าระยะประชิดก็แค่ยิง stun ฟันล้มจบเหมือนกับตัวอื่นๆนั่นเองครับ เนี่ยยิง stun ฟันล้มจะเอาอะไรซ้ำก็แล้วแต่ แต่หลักๆเลยนะครับผมเล่นระยะไกลครับ เล่นระยะไกลเลย เพราะว่าเราแทบจะเข้าอะไรไม่ได้อยู่แล้วครับผมในปัจจุบันเพราะหุ่นมันดิ้นไม่ได้มันมีแค่ตัวของ resist เท่านั้นเอง เราก็จะเน้นยิงเอาครับผมยิงเอาไปเลยไม่ต้องคิดอะไรมากมายแบบเนี้ย แค่นั้นครับหลักๆจะได้เล่นประมาณนี้มากกว่า ต่อไปจะเป็นในส่วนของ Skill Active Guard Active Guard ก็จะเป็นการป้องกัน damage เนาะซึ่งตัวของ Active Guard มันจะเสียค่า boost นะครับ ยิ่งตัวละคร boost เยอะก็จะยิ่งกด Active Guard ได้นาน แต่ถ้าให้พูดตรงๆ โอกาสได้ใช้แทบจะไม่มีครับผม หลักๆก็เล่น Play Safe ยิงเอา แล้วก็สกัดหุ่นที่มี resist ก็คือเป็นหุ่นที่สามารถจะป้องกันเหลืองได้นั่นเองครับผม ก็จะประมาณนี้แหละ แล้วก็ไปดูของจริงกันเลยดีกว่า ซึ่งเอาจริงว่าอีของจริงเนี่ยเราไลฟ์สดทุกรอบอยู่แล้วนะ <laughs> อันนี้ต้องมาอัดคลิปแยกเอา โอเค ไปลุยกันเลย รอบนี้พี่เอา ID เพื่อนไปเล่นนะครับ แล้วก็วันที่อัดคลิปเนี่ยเป็นวันที่ Jesta Cannon มาพอดีเลย ซึ่งก็คือวันนี้เนี่ยเรามี Jesta ธรรมดาลงในวันที่ Jesta Cannon มา แล้วก็ Jesta Cannon จะต่อจากคลิปนี้พอดีนะครับ ก็คือวันนี้จะมี 2 คลิปนั่นเองเนาะ จบคลิปนี้ไปดู Jesta Cannon ต่อด้วยก็แล้วกัน2ตัวละครในวันเดียว แหม Jesta Cannon สุ่มได้แล้วนะครับ ก็เลยเดี๋ยวจะทำไปด้วยเลยแล้วกันเนาะ ไหนๆมันก็มาแล้ว ซึ่งประวัติมันก็อันเดียวกัน ซึ่ง Jesta Cannon ประวัติมันก็ Jesta ธรรมดานี่แหละ โอ้โห raid ทีมด้วย ยากอยู่นะเนี่ย การมี raid ทีมมันอันตรายอะนะ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามมีโอกาสที่จะมาเยอะกว่านั่นเอง แล้วฝั่งเรามีโอกาสที่จะโง่เยอะกว่าด้วย <laughs> แล้วมันขึ้นอยู่กับว่าฝั่งตรงข้ามจะมีกลยุทธ์ในการเล่นด้วยไหมอะนะ ในตอนที่มี raid ทีมเนี่ยเลยค่อนข้างยากในการต่อสู้ อันแน่ Jesta แหละตัวเดียวกัน <laughs> เนี่ยเข้าบวกสิ เดี๋ยวมันได้ตายแน่นอน <laughs> ถึงได้บอกว่า Jesta ไปเพิ่มอัตรายิงซะนะครับ ให้เจ้าตัวเนี่ยเน้นยิงเป็นหลักจะดีกว่า เพราะแทบไม่ได้เข้าอยู่แล้ว เฮ้ย โอเค ชัดเจน <laughs> แหม ไปเร็วเหลือเกิน ข้างหลังมีตัวด้วย ไอทีม ทำไมทำไม่ได้ เฮ้ย <laughs> นั่นมันแค่แดงเองปะโถ ทีมแตกซะแล้ว <laughs> ตายง่ายเกิน อีกแล้วเนี่ย กูต้องแบกแล้วใช่ไหม จริงๆกะว่าอัดแล้วก็อัดเลยนะ คือจะแบบ ไม่มีซ่อมหรืออะไรทั้งสิ้น แพ้ก็แพ้ไป <laughs> อย่างนี้ แต่แบบสภาพทีมนี่ขอดีๆหน่อยได้ไหม ไม่ล่วงสูงไป <laughs> มันอยู่สูงไป อย่า เอ้ย ซ้ายก็มี นี่กูดึงไว้2ตัวนะ เก็บให้มันได้ ทีมแม่งจะตายอีกแล้วเนี่ย โอเค3ตัวแล้ว <laughs> และทีมมันก็ตายหมดแล้ว จ้า ชีวิตกูหนอ ต้อง 3-1 ใช่ไหมเนี่ย ก็ได้วะ <laughs> ได้ โอเค1ตัว มีแต่ระเบิด ฝั่งนั้นมี Jesta ธรรมดาด้วยนะโห ของเราเหรอแฟตเอาทำไมวะ <laughs> ปัจจุบันเนี่ยหุ่นสแต็กแม่งบานเบอร์มึงเอาแฟตมาทำไมเนี่ย ถ้าเป็นแต่ก่อนนะ โอ้โห อย่างดี อย่าไม่เอาอย่าหนี แหมมาลุมกูแล้วก็ชิ่งเลยนะ <laughs> โอเคทีมเก็บได้อีกหนึ่งเฮ้ยแต้มไม่สู้ดีเลย แดง <laughs> ซัดมันก่อน ชาร์จปืนดิว่าแฟสแม่งยิงไม่ชาร์จหรือไงวะเนี่ย
行動を円滑にするため、中継地点の制圧をお願いします。
ไม่ชาร์จจริงด้วยเว้ย <laughs> เห็นเส้น beam นี่รู้เลยเส้นนิดเดียว แบบแฟสต้องชาร์จยิงเพื่อเปิดประเดิมแล้วตามด้วย missile ไหลซึ่งก็คือไอตัว missile 6 นัดพอยิงไปมันจะทำตันต่อเนื่องแล้วค่อยเกาะวอลเคนหรืออาวุธอื่นๆตาม beam จะไม่ชาร์จก็ได้ในนัดที่2แหม ไอ้นี่มึงก็นะ
敵に確保され、
<laughs> เห็นแล้วกูก็เพลียแทนอีก
場所と方法を選択してください。
อย่างว่าแหละคนเล่นเป็นจริงๆไม่มีน้อยคนไม่อ่าน skill ก็เยอะนะครับเรียกว่าได้หุ่นมาไม่คิดจะอ่าน skill เลยเนี่ยขอร้องเหอะเลิกไปได้ไหม แหม ชีวิตเดียวเรานี่แต้ม sup โอ้โห
お願いします。
<laughs> มาบานเบื่อนี่กูหุ่น sup ดีกว่าเหลืองอีกใช่ไหมเนี่ย ไม่ตายเหอะ มึงลงแฟสให้กูขับแทนเลยดีกว่ามา แม่ ดิ้นหลบเลยเหรอ <laughs> นี่แกดิ้นหลบเลยเหรอเฮ้ย
味方機が撃破されました。味方機が撃破されました。
เกลียดโล่มากโล่ประดับ หักเอาโล่รับนะแต่แม่งยังโดน damage อยู่ดี
味方機が撃破されました。
ไม่ตาย เย้ กลับมุมเดิมอีกแล้วเนี่ยมุมขอบ โดนไล่อีกแล้ว <laughs> ให้ตายเถอะ เราต้องตายน้อยที่สุดเพราะคนในทีมมันตายเยอะนะตายน้อยที่สุดแล้วต้องสู้ให้ได้เยอะที่สุดคนในทีมมันแจกเยอะไป เหมือนแดงเราไม่กลัวหรอกกูกลัวลุมอย่างเดียว <laughs> หนึ่งหนึ่งไม่มีปัญหาอย่าลุมกูได้ไหม
攻撃できます。損傷中、戦闘継続に問題。
เนี่ยดิ้นไม่ได้ก็เงี้ยมึงโดนฟันเลยดีนะมึงลำ <laughs> กูรอด แล้ว ลำรอดตัวไปถ้ามันฟันล้มแล้ว ก็ก่ออาวุธต่อไปเนี่ยมันก็น่าจะได้อยู่ เฮ้ยกูไม่สนหรอก ฝั่งนั้นบุกไปที่ฐานแล้วนี่หว่า ไหวไหมเนี่ยพวกมึงเนี่ย
作戦残り時間2分。
มาลาไซนี่ก็มาลาไซ
における
<laughs> เก็บ day one นี่ไม่ใช่อะไรนะมาลาไซเก็บ stack วัน ไม่ใช่มาลาไซสุ่มด้วย
味方機が撃破されました。
โอ้ยชิบหายละ โดเว่นกูหนอ โดเว่นแพ้แดง มึงเล่นเป็นปะเนี่ย
敵モビルスーツ撃破。
ถึงแดงตัวนั้นมันจะมี shotgun ก็เหอะ แต่แบบว่าแกอย่างน้อยก็น่าจะสู้ได้หน่อยนะไอ้นี่แพ้เขาขาดลอยให้ตายเฮ้ย วิ่งแล้วแม่งทำทุกอย่าง ลดจำนวนศัตรู เรียบร้อยแฟตโดน stack หมดแล้วเอามาทำไมปัจจุบันหุ่นฟ้า stack มึงได้เยอะแยะไม่จำเป็นต้องเป็นแดงก็ฆ่าแฟตได้นะเว้ย
味方機が撃破。
ตายอีกแล้วแฟตกูตายไปกี่ศพแล้ววะ <laughs> อยากจะย้อนคลิปดูแล้วเกินแม่งตายไปกี่ศพแล้ว
諦めないで。
ทำแต้มให้เท่าไหร่แม่งทีมไปแจกเท่านั้นเลยให้ตาย เราก็ต้องพยายามไม่ตาย ทำไม่ตายทำแต้มซับคิวก็ไม่ได้ <laughs> คิวไปก็จะเป็นแต้มส่วนตัว จะนำได้มันต้องแต้มซับเลย มึงเอา missile หลังมากอกเล่นด้วยเนี่ยนะ <laughs> ศัตรูไม่นอนล้มไม่ได้ใช้หรอก missile หลังเนี่ย ไอ้เฟสมึงไม่เห็นเหรอว่าแดงอยู่ฝั่งขวามึงอะ เฟสมึงเดินใกล้แดงเกิน บังกันอีก ระเบิดลง ไม่ได้ตายเพราะสู้หรอกกูจะตายเพราะระเบิดเนี่ยอย่างน้อยแต้มก็นำแล้วแหละถ้าทีมแตกอีกคนนึงน่าจะแพ้ ดูจากสภาพแล้วเนี่ยคิดว่าเราเป็นแท้ง <laughs> หรือว่าเราเป็นองครักษ์พิทักษ์ยูนิคอร์นกันแน่วะเฮ้ยแม่งส่งมาให้กูเป็นแท้งชัดๆเลยกับตัวแบกเนี่ยให้ตายเหอะ อย่างน้อยก็ชนะมาได้อยู่นะเดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็น Jesta สวัสดีครับผม
泣いたっても何も戻ってこない。私の心理解しない。いつも笑っているんだ。あの日からずっと進めないよ。